ต้นสนพี่บีครับทำอะไรโอ้ย อะไรคือหมวกเลยครับโอ้โหทำหมวกนะครับ มันร้อนนะครับมันร้อนนะครับ พี่บีทำอะไรครับ
แยกสีก้อนหินค่ะ
เอา
หนูจะเลือกก้อนที่มันสวยๆโตๆแบนๆอย่างนี้มา
สีก้อนหิน ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
อันนี้ก้อนเอาไปทำ
อันนี้ก้อนใหญ่มาก
อะไร
เอาไปประดับตกแต่ง
แล้วไอ้เสื้อแดงทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรไม่รู้ค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็แยกก้อนหินนะครับนี่มาดูก้อนหินของเรานี่
เดี๋ยวหนูจะแยกอันที่มันสวยๆไว้ก่อน
ดูนี่อันนี้หินแม่น้ำสีอ
แต่อันนี้มันเล็งๆ
อกขาวๆเนาะมันมีสีอะไรบ้างเฮ้ยอันนี้ก็สีดำนะชินบีนี่ สีดำ
อันนี้เป็นสีส้มๆนี่เป็นสีขาวค่ะ
สีขาวเหรอไม่ใช่นะ มันไม่ใช่สีขาวนะ เพราะว่ามันเป็นสี ไหน สีอันนี้สีอะไรโอ้โหลื่นเลย
อันนี้สีสวย
ไหน
ออกส้มๆแดงๆเหลืองๆคล้ายๆสีลูกพีช
ว้าว
สวย
ดูนี่
เดี๋ยวหนูขอแยกสีน้ำตาลที่มันแบนๆก่อนลูกสวยๆโตๆ
อันนี้สีดำเพราะว่าสีดำนะแยกได้นะเนี่ยมันเยอะ สีดำเนี่ยดู
เดี๋ยวหนูจะแยกสีน้ำตาลก่อน
เอาไม้พ่ออันหนึ่งแล้ว กระถางนี่สีดำนะครับ เราจะแยกสีดำสีดำออกไว้กับสีดำ เฮ้ย
นี่อันนี้สีดำ สีดำ
เอาดำเข้มๆหน่อยเอาดำเข้มๆหน่อยสนโอ้โหแย่งอ่ะ <laughs> สนแย่งอ่ะครับ สนไม่
อันนี้มันอันเล็กแต่อันนี้มันลูกหยดน้ำ
ให้ใส่อ่ะ
ใช่
ดูต้นสนทำอะไรมั่วไปหมดเลยอ่ะครับ
หนูจะเอาแต่ลูกที่มันแบนๆนะคะ
สนมั่วมากเลยอ่ะ
ดูจะอันนี้ค่ะอันที่มันสวยๆแบนๆดูจะ
ไหน
อันนี้มันอันเป็นแบนพวกแบน
โอ้ ดูหน่อย
พวกแบน
อันนี้สวยมากเลยนะชินบีใช่ไหม
ๆใช่
มันแบนๆเนาะ
อันนี้มันคือพวกแบนๆค่ะแต่อันนี้มันอันเล็กแต่มันแบน
จะเอาแบบนี้ไปทำอะไรนี่
เอาไปประดับตกแต่งค่ะ
เอาไปดัดตกแต่งอะไรอ่ะต้นไม้เหรอ
คือถ้าเราอันใช้อันโตๆแบบอวบๆแบบนี้นะคะเวลาเราทางเดินมันนะคะมันก็จะขรุขระเนาะเราก็เอาเลือกเอาอันแบนๆไว้
อ๋อเข้าใจแล้วพ่อเข้าใจแล้วชินบีก็จะหาเลือกไอ้ที่มันเป็นแบนเพื่อจะเอาไปวางในตัวคอนกรีตใช่ไหมที่เป็นทางลาดคอนกรีตใช่ไหมเอาคอนกรีตไปเทแล้วก็เอาตัวนี้ไปวางข้างบน
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาขี่จักรยานเดี๋ยวมันไปไม่ได้
อ๋อแล้วต้นสนจะทำอะไรครับ โอ้โหมั่วกันหมดเลยอะครับสน
อันนี้มันก็เล็กๆ
มั่วกันหมดแล้วโอ้โห ขนไปเลยขนไปวางตรงสัดส่วนไป
อันนี้มันแบนแต่ก็เล็กด้วย
จะเอาก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ตกลงอ่ะ
เอาก้อนใหญ่
เอาก้อนใหญ่ๆนะ
ไม่เอาทุกไซส์ที่มันแบนๆ
อ๋อเอาทุกไซส์ที่มันเป็นแบนเพราะว่ามัน ก็มีหลายไซส์นะไม่เอาแบบยาวๆแบบนี้ได้ไหม
เอายาวๆแบบนี้ต้องแยกไว้ดิเนี่ยอันนี้มันออกสีเขียวๆ
นี่ เป็นเขียวอะไรเขียวขี้ม้า อันนี้ก็
ใช่มันคนละเฉดนะนี่ อันนี้มันเขียวๆ อันนี้มันน้ำตาล ไข่ดาว ไข่ดาว
เฮ้ย แล้ว ทำไม
ไข่ดาว
ไข่ดาวครับ นี่ไข่ดาวส่วนบอกไข่ดาวไข่ดาวอะครับ แล้วเอ้ย แล้วหินมาทำทับอะไรเนี่ย ต้นไม้อ่ะ โอ้เราต้อง ดูนะครับนี่พอดี รถพ่วง18ล้อมาเทหินนะ แต่ว่าเท <laughs> โอ้โหเทหินทับต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ประดับของต้นสนนะพ่อก็เลยว่าจะ เอา นี่นะครับ เอาหินออกให้ต้นไม้ไม่ตายนะครับ
ล้างหินแล้วสีสวยมาก
โอ้โห นี่พี่วีบอกว่าล้างมาแล้ว เอายกมามือหน่อยดิ ยกออกมาดูหน่อย จับมาดูหน่อย โอ้โห สวย เงางาม
มัน
โอเค
เดี๋ยวหนูจะล้างสีเขียว แล้วหนูจะ
อันนี้อะไรครับ <laughs> เห็นพี่ชินบียกมาให้ดูก็อยากจะให้ดูด้วยนะต้นสน ระวังนะครับ โอ้โห ได้กล้ามเลยนะครับ
อันนี้เป็นสีเขียวๆคล้ายๆคล้ายๆแตงกวาเลยค่ะ
ไหนดูดิ ดูดิ
คล้ายๆแตงกวาเลย
โอ้โห เขียวสวยงามมาก มรกตชัดๆเลย
อันนี้มันเป็นแตงกวาแข็ง
โอเค คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ